ถามว่าเสียหายไหมโอเคแหละมันเสียหายแน่แต่ว่าวิกฤตแบบนี้มันไม่มีทางออกอื่นแล้วครับไม่รู้จะทำอย่างไรกู้ก็คือกู้น่าอายผมว่าต้องตัดละขออย่างเดียวครับเอาเงินออกมาแล้วใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแล้วที่มาที่ไปของเงินต้องมีความชัดเจนนะครับเงินช่วยเหลือ3เดือนรวมแล้วเนี่ย 15,000 บาทคนที่จะได้รับสิทธิ์มีจำนวนเท่าไหร่บ้าง สวัสดีครับนี่คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับวันนี้กลับมาพูดคุยกันช่วงต้นสัปดาห์หยิบยกประเด็นจากสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาการประชุมสภากรรมการแน่นอนครับต่อยอดมาถึงวันนี้สำหรับการเรียกสโมสรสมาชิกเป็นการประชุมใหญ่สามัญของสมาคมวาระหลักก็คือการขอรับรองให้สมาคมนั้นกู้เงินครับกู้เงินมาใช้ในการจัดการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกเดี๋ยวก็จะเล่ารายละเอียดให้ฟังรวมถึงอีกหนึ่งเรื่องที่ติดค้างไว้นานมากบรรดาสตาฟโค้ชน้องๆนักกีฬาหลายสโมสรโดยเฉพาะ T3 สอบถามผลมาใน inbox ของเพจคิดไซด์โค้งว่าพี่สรุปแล้วเนี่ยนะครับหรือว่าน้องเงินได้ไม่ได้ยังไงกันบ้างสำหรับเงินช่วยเหลือนักกีฬาเนี่ยที่ให้ลงทะเบียนผ่านการกีฬาแห่งประเทศไทยเดี๋ยววันนี้มีความคืบหน้ามาฝากชัดเจนแล้วนะครับได้ไม่ได้เดี๋ยวรอฟังท้ายคลิปวันนี้เริ่มต้นกันก่อนประเด็นแรกนะครับวาระสำคัญรายละเอียดของการประชุมสภากรรมการแล้วก็เรื่องของการเรียกสโมสรสมาชิกในการประชุมใหญ่สามัญวันนี้เกี่ยวกับอนาคตของฟุตบอลไทยครับวันนี้มีทีมเข้าร่วมประชุมทั้งหมดเนี่ย86 สโมสรและวาระสำคัญก็คือการแจ้งเรื่องของข้อบังคับในการจัดการแข่งขันฤดูกาล 2020 ต่อ 2021 ก็คือช่วง 12 กันยายนถึง 15 พฤษภาคมปีหน้านี่แหละครับคือโปรแกรมที่เราค้างเติ่งกันอยู่ก็อยากให้สโมสรสมาชิกเนี่ยอนุมัติงบประมาณแล้วก็ให้สมาคมเป็นผู้วางกรอบงบประมาณสำหรับปีต่อไปซึ่งหลังการประชุมเนี่ยนะครับก็มีการพูดคุยกันว่าอนาคตของฟุตบอลไทยเนี่ยมันจะออกมาในรูปแบบไหนแน่นอนครับบรรดาสโมสรสมาชิกเนี่ยนะครับก็ทราบล่วงหน้าอยู่แล้วว่าวาระการประชุมในวันนี้จะต้องลงความเห็นเรื่องของการกู้เงินเพื่อให้บอลไทยมันเดินต่อไปได้ในโปรแกรมทีมชาติไทยแล้วก็การจัดการแข่งขันฟุตบอลลีกผมพูดถึงช่องทางของเงินกู้ที่สมาคมจะต้องไปหยิบยืมมาดีกว่านะครับก็มีองค์กรนอกประเทศในประเทศรวมถึงบุคคลการหมุนเวียนครั้งนี้ครับแน่นอนภาครัฐจะเป็นช่องทางหลักๆแต่ว่าด้วยกระบวนการมันก็มีเอกสารมีวิธีการที่ต้องทำตามระเบียบมันก็ต้องใช้เวลาเพราะนั้นเนี่ยช่วงเวลาจำกัดแบบนี้เนี่ยจะหวังกับภาครัฐเป็นอันดับแรกเนี่ยคงเป็นไปได้ยากในช่วงเวลาที่มันกระชั้นชิดแต่แน่นอนครับก็มีการสั่งการโดยเร็วเพราะว่าทางบอร์ดของการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาก็สั่งให้กกท.หรือว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยดำเนินการหาเงินมาช่วยเหลือนักฟุตบอลให้ได้มันก็จะมีเรื่องของเงินรางวัลค่าตอบแทนบุคลากรซึ่งเงินส่วนนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยกกท.เคยสนับสนุนสมาคมอย่างต่อเนื่องในชุดของคุณวรวีมะกุดีตั้งแต่ปี 2552 คือปี 2009 มีลีกภูมิภาคครั้งแรกอย่างเป็นทางการนะครับก็สนับสนุนมาตลอดเริ่มต้น100ล้านแล้วก็เติมเป็น220ล้านนะครับต่อเนื่องจ่ายมาลีกภูมิภาคเนี่ยใช้ประมาณ100ล้านตอนนั้นแล้วก็เอามาสนับสนุนให้กับทีมดิวิชั่น1ดิวิชั่น2ไทยลีกด้วยก็ใช้จ่ายหมุนเวียนกันมาจนในที่สุดเนี่ยไม่ได้เบิกมาใช้ตั้งแต่ปี 2559 มีการหยุดชั่วคราวเดี๋ยวก็ต้องทำเรื่องต่อไปเพราะว่ายังไงฟุตบอลไทยก็เหมือนตั้งไข่ใหม่แหละครับในช่วงวิกฤตนั่นหมายความว่าไอ้10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ได้มีการวางแผนแบบยั่งยืนเลยพอเราเจอโควิด -19 เจอโรคระบาดหรือว่าถ้าหลังจากนี้เราเจอสงครามนะครับนี่คือการพังพินาศของวงการฟุตบอลไทยอย่างแท้จริงเลยเพราะว่าแม้แต่สมาคมกีฬาฟุตบอลเองซึ่งเป็นองค์กรแม่เนี่ยก็ยังคาดไม่ถึงเหมือนกันว่าต้องเจอผลกระทบขนาดนี้บรรดาสปอนเซอร์ไม่ได้ถอนเพียงแค่สโมสรก็ถอนสมาคมด้วยวิธีการที่มีการประชุมกันตั้งแต่ 14 เมษายนเนี่ยมันก็มีความผิดพลาดซ่อนอยู่ในเรื่องของการตัดสินใจเหมือนกันนะครับมันก็ส่งผลกระทบต่อเนื่องมาการแก้ปัญหาหลังจากนี้ก็ต้องช่วยกันแก้แล้วครับในเมื่อเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ทุกสโมสรก็มีใครทักท้วงนะครับถึงแม้ว่าเราจะเช็คกันมาว่าโอเคมีหลายทีมไม่ค่อยได้เห็นด้วยการเตะข้ามปีแต่สุดท้ายในการประชุมวันนี้ก็ไม่ได้มีใครทักท้วงว่าจะเตะเร็วกว่านี้ได้ไหมหลังจากนี้สู่ New Normal ของแท้จริงคือแบกรับค่าใช้จ่ายที่จะต้องเกิดขึ้นในการแข่งขันระยะยาวการขอเงินเนี่ยนะครับถ้าของภาครัฐมันจะมีเงินฉุกเฉินอยู่ก้อนหนึ่งของทางสำนักนายกอยู่แล้วแต่เงินก้อนนี้เนี่ยผมไม่ทราบเหมือนกันว่ารายละเอียดมันเหลือเท่าไหร่อย่างไรแต่ยังไงก็ต้องเขียนโครงการเข้าไปครับเพื่อทำเรื่องเสนอแล้วก็ชี้ชัดให้เห็นว่าผลกระทบของวงการฟุตบอลมันไม่ได้กระทบเพียงแค่นักกีฬาอาชีพเท่านั้นมันกระทบไปถึงอาชีพรอบสนามของวงการฟุตบอลและภาคเศรษฐกิจจริงๆถ้าเขียนได้แบบนั้นเนี่ยนะครับมันก็ทำให้น่าจะสามารถนำเงินออกมาช่วยเหลือได้ส่วนหนึ่งอีกหนึ่งส่วนนะครับผมเชื่อว่าวันนี้สมาคมเองก็พยายามเดินเกมให้เร็วที่สุดและการกู้เงินในมุมมองผมถามว่าเสียหายไหมโอเคแหละมันเสียหายแน่ในเรื่องขององค์กรที่มีผลกำไรระดับหลักพันล้านหรือเกือบเกือบหมื่นล้านอย่างสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยแต่ว่าวิกฤตแบบนี้มันไม่มีทางออกอื่นแล้วครับไม่รู้จะทำอย่างไรกู้ก็คือกู้ตัดไปเลยนะครับอย่าไปมองว่าโอเคมันจะเสียหายถึงขนาดที่ว่าวันนี้เรากู้เงินมาเนี่ยคอขาดบาดตายเลยน่าอายผมว่าต้องตัดแล้วเอาเป็นว่าทำเพื่อส่วนรวมแล้ววันนี้ก็ขอให้บอลไทยมันเดินต่อได้แล้วกันจะเป็นโมเดลไหนขออย่างเดียวครับเอาเงินออกมาแล้วใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแล้วที่มาที่ไปของเงินต้องมีความชัดเจนนะครับเพราะว่าเงินที่หายไปของสมาคมแล้วไม่มีเงินตอนนี้ติดลบอยู่2ล้านเศษเนี่ยงบดุลที่แจ้งออกมานี่เรายังไม่ได้หาคำตอบกันแต่แน่นอนครับวันนี้การหาคำตอบแล้วถามว่าเงินหายไปไหนเนี่ยทุกคนมีคำถามหมดแล้วผมเองก็มีคำถามแต่มันยังไม่ควรจะถามในเวลานี้วันนี้ในเมื่อสิ่งที่สมาคมต้องการสื่อสารคือการนำเงินเอามาหมุนเวียนครับเพื่อใช้จ่ายให้บอลไทยเดินต่อเราก็ต้องเอาใจช่วยซึ่งกันและกันเพราะทุกคนกระทบหมดช่องทางของฟีฟ่าอย่างที่เราทราบกันครับเงินอุดหนุนของฟีฟ่าเนี่ยที่จ่ายมา 7,500,000 บาทนะครับก็ขอเบิกเพิ่มมาก่อน อาจจะมีได้มากกว่านั้นอีกหลายช่องทางเดี๋ยวก็ว่ากันต่อไปมันก็ควรจะวิธีการแหละครับอีกหนึ่งเรื่องก็คือองค์กรก็ต้องขอบคุณด้วยสำหรับ King Power เป็นองค์กรที่มีใจรักฟุตบอลอย่างที่เราทราบกันและวันนี้เนี่ยโดดมาช่วยแต่จำนวนเงินเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับว่าจะได้มาเท่าไหร่แล้วก็ช่องทางที่3เนี่ยก็คือบุคคลก็คือครอบครัวของพลตำรวจเอกดร.สมยศพุ่มพันธุ์ม่วงบิ๊กอ๊อดครับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลเงินก้อนนี้เคยถูกกู้มาแล้วครั้งหนึ่งนะครับนำมาใช้จ่ายในช่วงปี 2559 ถึงปี 62 ก็คือปีที่แล้วรวม119 ล้านบาทเป็นจำนวน 8 ครั้งสมาคมก็ชี้แจงแบบนี้ออกมานะครับอันนี้คือทางเลือกสุดท้ายซึ่งมันก็ไม่ควรจะเกิดขึ้นนะครับการกู้บุคคลเนี่ยสมาคมเองก็เป็นองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไรอันนี้พูดถึงสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับส่วนภาคเอกชนก็จะมีบริษัทไทยลีกอยู่อันนี้ครับเป็นองค์กรที่จะต้องนำไปกู้ไปทำเรื่องในนามของนิติบุคคลเดี๋ยวก็ต้องดูกันต่อแล้วครับว่าด้วยความเชื่อมั่นของนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลเองเนี่ยวันนี้บิ๊กอ๊อดครับเราก็ได้เห็นความดุดันในการให้สัมภาษณ์แล้วก็จะมีประโยคเด็ดๆกลับมาอีกแล้วนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้อาจจะเบาบางลงไปช่วงใหม่ๆที่มารับงานตอนที่มาในตำแหน่งผู้สมัครท้าชิงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยก็ดุเดือดอยู่แล้วเป็นคนที่กล้าพูดแล้วก็พูดแรงๆตาต่อตาฟันต่อฟันเหมือนกันแต่ก็เบาไปอยู่ช่วงหนึ่งหลังจากที่ผลงานทีมชาติไม่ดีการปรับกลับมาของนายกอ๊อดก็มีหนังสือแถลงการนะใครจำได้นะครับที่เปิดใจกับแฟนบอลหลังจากที่มีการปลดทางมิรวันรายวัชหลังจากนั้นก็เริ่มจะปรับ character ของตัวเองเหมือนกันแต่วันนี้กลับมาสู่ความดุดันอีกครั้งหนึ่งซึ่งผมเชื่อว่าวันนี้บิ๊กอ๊อดเองก็มีความเครียดอยู่ในใจและถ้าเกิดว่าตัวเองไม่เข้มแข็งไม่แสดงภาวะความเป็นผู้นำมันก็ทำให้สภากรรมการเองหรือแม้แต่คนที่อยู่หลังบ้านรวมถึงสโมสรสมาชิกเนี่ยอาจจะเกิดความหวั่นใจว่าหลังจากนี้บอลไทยภายใต้การนำของบิ๊กอ๊อดเนี่ยมันจะไปรูปแบบไหนมันก็เลยเกิดประเด็นนะครับเรื่องของการให้สัมภาษณ์เมื่ออาทิตย์ก่อนที่บอกว่ามีคนวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยซึ่งแน่นอนครับสื่อมวลชนมีหน้าที่อยู่แล้วเราไม่ว่ากันแต่ว่าอาจจะมีการสื่อสารถึงใครบางคนหรือเปล่าซึ่งผมเคยชี้ช่องไปแล้วนะครับว่า บิ๊กอ๊อดเนี่ย เคยพูดถึงใครคนหนึ่งที่ออกมา วิเคราะห์วิจารณ์การทำงานของสมาคมกีฬาฟุตบอล ก็เลยเกิดการท้าชกบนเวทีครับประมาณว่าอ้าวถ้าเกิดว่าคิดบอลไทยมีปัญหาเนี่ย ก็เอาเงินมาให้เขายืมเลย และเด็กเขาจะใช้ให้ แต่ไม่ใช่เก่งแต่ชกนอกเวทีบิ๊กอ๊อดกลับมาดุดันอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะแสดงความชัดเจนแหละครับว่าฟุตบอลไทยในเมื่อตัดสินใจไปแล้วและเขาเป็นผู้นำมันต้องไปต่อและไปต่อในจุดที่แม้ต้องแก้ไขหรือว่าต้องลุยก็ต้องเอาให้อยู่ครับเพราะถ้าเอาอยู่เนี่ยมันก็จะดึงความไว้เนื้อเชื่อใจหลังจากที่ได้รับเลือกสมัย2กลับมาอีกครั้งหนึ่งไม่มีคลื่นใต้น้ำนะครับในยุคนี้ของสมาคมกีฬาฟุตบอลซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าย้อนไปในยุคของคุณวรวีเนี่ยมันก็จะมีเหมือนกันนะครับซึ่งสโมสรสมาชิกออกมาพูดว่าไม่เห็นด้วยกับการทำแบบโน้นแบบนี้ของสมาคมแต่ว่าในอดีตกับปัจจุบันของยุคบิ๊กอ๊อดเนี่ยคนละเรื่องกันเลยครับอันนี้ก็เจออีกหนึ่งวิกฤตที่มันเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทุกคนไม่คาดคิดวันนี้สโมสรสมาชิกไม่มีเวลาแล้วครับที่ต้องมา กดดันหรือว่าไม่เห็นด้วยกับการทำงานของสมาคมเพราะว่ามันเกินเวลาที่จะไม่เห็นด้วยละก่อนนี้ผมเคยกระทุ้งไปหลายรอบแล้วว่าผมไม่ค่อยเห็นด้วยกับการที่จะต้องเตะข้ามปีแต่ก็ย้ำอีกครั้งในคลิปนี้นะครับว่าในเมื่อทุกสโมสรไม่ได้มีการโต้แย้งในการประชุมวันนี้ก็ชัดเจนแล้วนะครับว่า 12 กันยายนก็ต้องรับกันให้ได้ครับหลังจากนี้สิ่งที่ต้องเกิดขึ้นนะครับซึ่งสมาคมเองก็ต้องโดนเหมือนกันก็คือเรื่องของการหางบประมาณมาสนับสนุนครับซึ่งบรรดาสโมสรหลายทีมอ้าวก็ยกเคสกันหน่อยอย่างราชบุรีที่สปอนเซอร์คาดหน้าอกหมดในสิ้นปีนี้มันก็ต้องมีช่วงแหละครับว่าไอ้ในฤดูกาลหน้าเนี่ยถ้าหาคนมาต่อได้มันก็โอเคไปแต่มันจะเป็นการต่อในช่วงรอยต่อของฤดูกาลเก่าเนี่ยนะครับงบดุลในการอนุมัติเนี่ยของภาคเอกชนต่างๆเขาทำงบดุลเป็นรายปีต่อปีอยู่แล้วครับซึ่งหลายสโมสรก็เป็นแบบนี้นะครับแม้แต่หลายองค์กรที่เป็นภาคเอกชนเนี่ยเขาก็ทำแบบนี้อยู่แล้วไตรมาสสุดท้ายเนี่ยจริงๆเนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลาณขนาดนี้ด้วยนะครับที่ต้องทำเรื่องเสนอเพื่อของงบในปีหน้าแต่ฟุตบอลไทยนั้นยังวนอยู่กับฤดูกาลเก่าอยู่ดังนั้นสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นก็คือว่างบประมาณที่ได้มาแล้วมีการชะลอการจ่ายหยิบมาใช้ต้องใช้อย่างไรครับต้องจัดสรรอย่างไรเพื่อให้เงินมันพอเพราะว่าเงินในปีใหม่หลังจากนี้เนี่ยเขาก็ต้องเตรียมไว้ในปีต่อไปและฟุตบอลไทยมันยังไปไม่ถึงครับมันยังเตะอยู่ในฤดูกาลนี้อยู่เลยเพียงแค่มันเตะข้ามปีปีต่อไปเท่านั้นเองทีมใหญ่เนี่ยไม่ค่อยน่าห่วงแต่ทีมเล็กๆเนี่ยนะครับที่เป็นสัญญาไม่ใช่แค่ปีต่อปีบางทีมเนี่ยสัญญาเป็นเดือนบางทีมสัญญาเป็นนัดด้วยครับก็ลงจำนวนนัดไปด้วยอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าคำตอบเกี่ยวกับเรื่องของคนมารับช่วงต่อในการถ่ายทอดสดต่อจาก True Vision ก็ยังไม่ได้มีการยืนยันครับว่าจะเป็นใครถามว่าต้องกดดันสมาคมไหมว่าโอ้โหทำไมยังไม่ได้อีกผมก็เข้าใจนะครับว่าด้วยสภาพการแบบนี้เนี่ยมันคงจะตอบได้ยากว่าใครจะเข้ามารับช่วงต่อแต่ในเมื่อ True Vision เองเนี่ยเขายืนยันตามสัญญาเดิมเขาไม่ได้ฉีกสัญญานะครับเขาทำตามสัญญาเดิมคือ 25 ตุลาคมเขาแค่เพียงให้โจทย์กับสมาคมว่าสมาคมสามารถถ่ายได้เยอะเท่าไหร่เขาก็จ่ายตามจำนวนเกมนะครับที่ผมเคยลงรายละเอียดไปในคลิปก่อนหน้านี้แล้ววันนี้นี่ว่าสมาคมเองตัดสินใจแล้วว่าไม่เป็นไรก็เตะกันได้เต็มที่เลยก็คือ 13 เกมให้กับทาง True Vision ถึง 25 ตุลาคมไอ้หลังจากนี้เนี่ยนะครับอีก 10 กว่าเกมเนี่ยที่เหลือเนี่ยเกือบค่อนทางเนี่ยจะทำยังไงแน่นอนนี่คือวาระที่ต้องตามกันต่อสโมสรสมาชิกก็คงต้องการคำตอบนี้เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีเงินส่วนนี้มาอีกเนี่ยมันก็จะต้องไปลดค่าใช้จ่ายซึ่งคุณฟังไว้เลยนะครับนักกีฬาสตาฟทีมงานทุกคนหลังจากนี้เงินเดือนลดแน่นอนลดอีกรอบแน่นอนครับอย่างสโมสรสมุทรปราการเมื่อสัปดาห์ก่อนเราก็เห็นนะครับยกเลิก2ตัวเป็นทางการแล้วมีมากกว่านั้นนะครับเดี๋ยวในช่วงตลาดซื้อขายเนี่ยผมจะพูดให้ฟังว่ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นคือจะว่าสโมสรเต็มๆเนี่ยก็ไม่ใช่นะครับมันก็เป็นภาวะที่ต้องยอมรับนะครับว่านักเตะเองก็น่าสงสารสโมสรเองก็เจ็บปวดแต่ว่าไอการพูดคุยกันเนี่ยมันมีความคลาดเคลื่อนในการสื่อสารกันอย่างไรเดี๋ยวค่อยมาวิเคราะห์กันต่อเพราะว่าไม่ใช่เพียงแค่สมุทรปราการหรอกครับมันมีหลายทีมที่ยกเลิกไปแล้วไม่ได้เป็นข่าวกันก็เป็นหนึ่งสิ่งที่มันต้องเกิดขึ้นหลังจากนี้แน่นอนอาจจะเป็นเรื่องปกติด้วยการยกเลิกสัญญานักเตะเพราะว่า ค่าใช้จ่ายตอนนี้เนี่ยที่ยังต้องจ่ายอยู่ก็คือเงินเดือนนักเตะแล้วก็ทีมงานมันมีปัญหาเรื่องของสปอนเซอร์ในความไม่ชัดเจนของการถ่ายทอดสดรายได้ตรงนี้ครับบรรดาผู้ให้การสนับสนุนถ้าไม่มีป้ายโฆษณาของเขาออกโทรทัศน์หรือว่าทำอะไรก็ได้ตามข้อตกลงที่คุยกันไว้เนี่ยมันมีโอกาสครับที่เงินมันจะหายไปวันนี้บางเจ้าชะลอการจ่ายยังพออุ่นใจแต่ไม่ได้หมายความว่าเมื่อบอลกลับมาเตะแล้วเขาจะกลับมาจ่ายเต็มจำนวนได้เหมือนกันนะครับความเสียหายที่เกิดขึ้นในช่วงโควิด -19 เนี่ยมันจะแยกออกเป็น2ส่วนใหญ่ๆซึ่งสิ่งที่ต้องเสียไปถ้าเกิดว่าบอลไทยมันเดินต่อไม่ได้เนี่ยมูลค่ามันตกประมาณสัก 5,000 ล้านได้วันนี้เนี่ยมันรันต่อเพื่อให้ปีต่อไปครับไปนับหนึ่งใหม่ส่วนอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ผมจะพูดถึงปิดท้ายซะหน่อยเพราะว่าสโมสรในไทยลีก 3 กระทบพอสมควรนะครับนั่นก็คือเรื่องของเงินช่วยเหลือนักกีฬาในช่วงที่ฟุตบอลไม่ได้แข่งขันก็จะเหมือนกับเงินที่ภาครัฐเนี่ยช่วยให้กับประชาชนทั่วไปเดือนละ 5,000 3 เดือนรวมแล้วเนี่ย 15,000 บาทตอนแรกเหมือนกับบอกว่าจะได้งบอนุมัติมาจ่ายตั้งแต่เดือนที่แล้วแต่ยังไม่ได้ครับล่าสุดเนี่ยคุยกันยังไงมีการประชุมวันนี้ความคืบหน้าสดๆร้อนๆนะครับคนที่จะได้รับสิทธิ์นะครับมีจำนวนเท่าไหร่บ้างลองฟังดูครับผมสรุปจำนวนการช่วยเหลือสงเคราะห์นักกีฬาและบุคลากรกีฬาอาชีพตามชื่อโครงการเขาเนี่ยนะครับซึ่งได้รับผลกระทบจากโควิด -19 จำนวนแยกเป็น2ส่วนคือนักกีฬาและก็บุคลากรนักกีฬาที่มีการจดแจ้งเข้ามาคือลงทะเบียนเนี่ยนะครับ 2,946 คนบุคลากรพวกสตาฟต่างๆเนี่ยนะครับ 1,857 คนกระทรวงการคลังตรวจสอบสิทธิ์ครับหลังจากที่เอารายชื่อจากทะเบียนที่ลงมาเนี่ยจากการกีฬาแห่งประเทศไทยใครลงเป็นนักกีฬาอาชีพลงเป็นบุคลากรกีฬาอาชีพกระทรวงการคลังก็ตรวจสอบว่าเฮ้ยสิทธิ์ซ้ำซ้อนหรือเปล่าคุณเคยได้เงิน 5,000 บาทไปแล้วไหมกับการลงทะเบียนในภาคประชาชนเนี่ยสรุปแล้วนะครับมี 3,099 รายที่ยังไม่ได้รับการเยียวยานักกีฬาแยกออกมาเป็น 2,780 รายบุคลากร 1,023 รายปรากฏว่ากกท.ตรวจสอบสิทธิ์ออกมานักกีฬาเหลือ 1,090 รายบุคลากรจาก 1,023 รายเหลือเพียงแค่ 300 รายเท่านั้นนะครับดังนั้นนักกีฬาและบุคลากรกีฬาอาชีพที่ได้รับผลกระทบจากโควิดและได้รับการให้การช่วยเหลือจะมีทั้งหมด 1,390 คนเท่านั้นนะครับตัวเลขเนี่ย 20,850,000 บาทเท่านั้นครับก็เป็นตัวเลขที่จ่ายได้ดังนั้นไม่ได้น่ากลัวนะครับเหมือนกับครั้งแรกที่ไม่ผ่านมติเพราะว่าการตีความเนี่ยณวันนั้นเนี่ยการนำเงินออกมาช่วยเหลือนักกีฬาคือความชัดเจนในการอธิบายรอบแรกมันอาจจะยังไม่ได้เห็นผลกระทบในวงกว้างมากนักแต่วันนี้เห็นแล้วครับ 1,390 คนนะครับจะได้รับเงินช่วยเหลือจากการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับโดยกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติตามกระบวนการเนี่ยจัดประชุมสรุปเรื่องนี้เพื่ออนุมัติ 22 สิงหาคมจะได้คำตอบนะครับถ้าได้คำตอบวันนั้นเลยเนี่ยก็จะสามารถเบิกจ่ายกันได้ผมคิดว่าจะประมาณสักเดือนกันยา คงจะได้กันเลยก็คงจะเป็นรอยยิ้มของบรรดานักกีฬาที3น้องๆหลายคนนะครับที่สอบถามผมมาว่าเฮ้ยพี่เรื่องมันเงียบไปเลยสำหรับบางทีมก็สอบถามผมมาเหมือนกันน้องมันยังไงเรื่องนี้ก็เล่าให้ฟังแล้วนะครับก็หวังว่าทุกคนนั้นจะได้รับการช่วยเหลือเยียวยาเพื่อนำเงินมาพยุงช่วงเวลาที่มันลำบากขนาดนี้แล้วเดี๋ยวบอลไทยกลับมาก็หวังว่าทุกอย่างมันจะค่อยๆพลิกฟื้นกลับมาได้และทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้ติดตามพวกเราได้นะครับทั้งหมด3ช่องทางทั้ง Facebook YouTube แล้วก็ IG อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจเราในทุกช่องทางแล้วก็ YouTube อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามจะได้ทราบว่าเราลงคอนเทนต์ใหม่เมื่อไหร่เน้นย้ำนะครับว่าผมทำอีกไม่กี่ EP ผมจะปิดซีซั่นนี้นะครับแล้วเราจะกลับมาเจอกันใหม่อีกครั้งหนึ่งในช่วงที่ฟุตบอลไทยใกล้จะเปิดฤดูกาลช่วงท้ายๆในช่วงที่ผมจะปิดซีซั่นเนี่ยผมจะมีของรางวัลมาแจกแล้วเราจะมีโอกาสได้ไลฟ์พูดคุยกันนะครับเพื่อเป็นการสั่งลาซีซั่น1แล้วซีซั่น2เนี่ยผมจะกลับมาพร้อมกับเรื่องราวหลายๆเรื่องที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังในอีกภาคหนึ่งของคิดไซด์โค้งที่ผมเตรียมไว้แล้วและคิดว่ามันน่าสนใจแต่มันต้องมีเวลาในการเตรียมงานเพราะว่าเราอยากให้งานของเราออกมามีคุณภาพเหมือนกับช่วงที่ผ่านมาขอบคุณสำหรับการติดตามวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ